เห็นนุ๊บ้างแล้วเนาะนุ๊เป็น V ีีของโครงการแนวราบเนาะเราจะเห็นเดินนุ๊เดินตากแดดอยู่แถวนี้นะคะก็นุ๊มีของขวัญมามาฝากสําหรับพี่น้องชาวครับบางนาหนึ่งเนาะอันนี้เป็นเป็นเพื่อนของนุ๊เองนุ๊เป็นคริสเตียนอยู่ที่ริษตจัลกไปร่วมประชุมกรุงเทพก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสทีนุกก็จะมีเพลงมาฝากนะคะมีบทเพลงมีความหมายของคริสต์มาสมาฝากด้วยกันค่ะก็เดี๋ยว เชิญรับฟังบทเพลงหนึ่งบทเพลงจากเราก่อนได้เลยค่ะ ก็จะมีความสุขจริงๆเราก็มีความสุขทุกวันเดี๋ยวว่าคร mm ิสต์มาสจะเป็นเทศกาลพิเศษที่เราจะฉลองด้วยกัน mm hmm. ก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะเชิญ <Okay. S 1> รับฟังได้เลยค่ะ คืออะไรเนาะใครเป็นเจ้าของวันคริสต์มาสแล้วคริสต์มาสสำคัญกับเราแต่ละคนอย่างไรนะคะก็ขอมอบไ้กับเวลาต่อไปแค่กับคุณมหาพรค่ะก็ <Okay. S 3> สวัสดีแล้วก็มารีคริสต์มาสทุกคนอีกครั้งนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับในวันที่25ธันวาคมของทุกปีนะครับแล้วก็อันที่จริงแล้วเนี่ยไม่เพียงแต่วันที่25ธันวาคมเนาะแต่ว่าเรียกว่าแทบจะตลอดเดือนธันวาคมของทุกปีเนี่ยก็จะมีการเฉลิมฉลองคริสต์มาสกันอย่างครุนครื้นร,รื่นเริงน,น,นะครับจนมีศิลปินระดับโลกนะครับเอาไปแต่งเป็นบทเพลงที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อว่า it's the most wonderful time of the year ใช่ไหมที่แปลว่าคริสต์มาสเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ที่สุด ของปีนะครับมีคนมากมายนะครับชื่นชอบช่วงเวลาแล้วก็บรรยากาศคริสต์มาสนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะยังมีบางคนที่ไม่รู้ถึงความหมายของคริสต์มาสนะครับผมจึงอยากจะใช้โอกาสนี้ขอบคุณหมู่บ้านแอนติจูดคราฟบางนานะครับแล้วก็ขอบคุณทุ่ท่าน้วยนะครับที่ให้โอกาสพวกเรานะครับจากคริสตจักรแคร่งพระคุณกรุงเทพนะครับที่จะมาเล่าแล้วก็บอกถึงความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสในบ่ายวันนี้นะครับแท้จริงแล้วนะครับคริสต์มาสเนี่ย เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองพระกาเนิดของพระเยซูคริสต์นะครับอีกครั้งนะครับคริสต์มาสเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองพระกําเนิดหรือวันเกิดของพระเยซูคริสต์ครับคำว่าคริสต์มาสเนี่ยประกอบด้วยคำสองคำเนาะคำว่าคริสตัสนะครับกับคําว่า เมเซนะครับเมื่อเอาสองคำนี้มารวมกันเป็นว่าคำว่าคริสต์มาสแล้วนะครับก็จะมีความหมายว่าการเทิดทูนนมัสการพระเยซูคริสต์ครับการเทิดทูนนมัสการพระเยซูคริสต์ฉะนั้นนะครับคริสต์มาสเนี่ยจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองพระกําเนิดของพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์เองเนี่ยก็ทรงเป็นเหตุผลเป็นสาระสําคัญแล้วก็เป็นความหมายของวันคริสต์มาสนะครับแล้วก็ ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะครับเมื่อประมาณ2,000กว่าปีที่แล้วเนาะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2,000กว่าปีที่แล้วเนี่ยพระคัมภีร์รได้บันทึกพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าในคริสต์มาสแรกนะครับพระเจ้าเนี่ยได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์เนี่ยมาแจ้งข่าวเรื่องพระนเนิดของพระเยซูริ์ว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายัางท่านทั้งหลายคือความปรีดียิ่งซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวงเพราะในวันนี้คือ เมื่อ2,000ปีที่แล้วเนี่ยนะครับพระผู้ชว่วยให้รอดของท่านทั้งหลายคือพระเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมืองเบธเลเฮมใช่แล้วครับเมื t ่อ2,000กว่าปีที่แล้วนะครับพระผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์ทุกคนนะครับพระผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์ทุกคนคือพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยมาบังเกิดที่เมืองเบธเลเฮมนะครับเมืองเบธเลเฮมเนี่ยเป็นเมืองที่มีอยู่จริงนะครับเป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองเล็กๆนะครับทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอลนะครับและในปัจจุบันนะครับเรายังสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวเยี่ยมชมเมืองนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็ในแต่ละปีนะครับมีนักท่องเที่ยวผู้คนมากมายไปเยี่ยมเยียนที่นั่นเนี่ยเป็นปีหนึ่งมากกว่า1ล้านคนนะครับขออนุญาตอีกครั้งนะครับว่าคริสต์มาสเนี่ยเป็นช่วงเวลา่งการเฉลิมฉลองพระกำเนิดของคริสต์มาสเนี่ยเป็นช่วงเวลา่งการเฉลิ ของพระเยซูคริสต์นะครับผู้ทรงเป็นข่าวดีและก็ความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสเนี่ยเป็นเวลาเฉลิมฉลอง <c oughs> <c oughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับใหม่นี่เอ่อมันกึกกักนะครับ <c oughs> แต่ว่าคริสต์มาสนะครับเป็นเวลาเฉลิมฉลองพระกําเนิดของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสเนี่ยเป็นช่วงเวลาสาหรับการเฉลิมฉลองความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์นะครับซึ่งเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากนะครับยิ่งใหญ่จนถึงขนาดพระเจ้าเนี่ยได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เนี่ยให้เสด็จมาบังเกิดในโลกนี้นะครับ เพื่อที่จะช่วยมนุษย์เพื่อรอดพ้นจากความผิดความบาปจากเวรจากกรรมจากผีมารซาตานวิญญาณชั่วจากคําแช่งสาดจากความตายแล้วก็จากบุงไปนรกนะครับโลกใบนี้นะครับแล้วก็มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญเนาะเพราะว่าชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย มันมีคุณค่านะครับชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมีความหมายมากเกินกว่าจะเป็นแค่ความบังเอิญเท่านั้นนะพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าได้สร้างโลกใบนี้แล้วก็สร้างมนุษย์ทุกคนด้วยความรักนะครับแต่เดิมเนี่ยพระเจ้าสร้างทุกอย่างมาอย่างดีแล้วก็ทรงอวยพระพรแก่มนุษย์นะครับและนึกในเหตุผลสําคัญที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาเนี่ยก็เพื่อที่มนุษย์จะได้รู้จักกับพระเจ้าและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพื่อที่มนุษย์จะได้ดําเนินกับพระเจ้าและรับพระพรจากพระองค์ แต่แล้วนะครับเรื่องราวก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับมนุษย์นะครับกลับเลือกที่จะทําบาปต่อพระเจ้าและเพราะว่าพระเจ้าของเราเนี่ยทรงเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์นะความบาปจึงทําให้มนุษย์เนี่ยต้องถูกแยกขาดจากพระเจ้าผู้บร uh ิสุทธิ์นะครับไม่มีมนุษย์สักคนเดียวที่ไม evet> ่เคยทําบาปนะครับไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่บาปมากหรือบาปน้อยบาปที่คนอื่นรู้หรือบาปที่คนอื่นไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นบาปทางความคิดทางวาจาหรือคําพูดนะครับ ทำประพฤตินะครับมนุษย์เองเนี่ยทุกคนก็ล้วนแต่เคยทําบาปด้วยกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าความบาปเนี่ยไม่ได้หมายเฉพาะการฆ่าคนการลักทรัพย์เท่านั้นหรือเป็นเรื่องใหญ่ๆเท่านั้นนะครับแต่ความบาปยังหมายถึงการโกหกความโลภความเห็นแก่ตัวการนินทาว่าร้ายการอิจฉาริษยาและอีกมากมายนะครับหรือแม้แต่ความดีที่ควรจะทําแต่ไม่ได้ทํานะครับก็เป็นความบาปเหมือนกันนะครับและเมื่อมนุษย์ทําบาปนะครับ มนุษย์ก็ต้องรับค่าจ้างของความบาปนั่นก็คือความตายนะครับนี่เป็นเหตุผลให้มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกน,นี้เนี่ยต้องตายนะครับและความตายที่พูดถึงตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ความตายเฉพาะฝ่ายร่างกายเท่านั้นนะครับแต่เป็นความตายฝ่ายวิญญาณในบึงไฟนรกด้วยนะครับและข่าวร้ายก็คือ มนุษย์เนี่ยไม่สามารถจดช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความผิดบาปได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธไม่ยอมรับความจริงเนาะไม่คิดถึงความบาปไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนบาปเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความบาปได้อยู่ดีเพราะว่าไม่ว่าเราจะยอมรับความจริงหรือไม่ก็ตามนะครับความจริงก็ยังคงเป็นความจริงอยู่วันยังค่าและความจริงที่เป็นจริงก็คือไม่มีมนุษย์สักคนเดียวที่ไม่เคยทําบาปศาสนานะครับก็ไม่สามารถช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากความบาปได้เหมือนกันเพราะว่าถึงแม้ศาสนาจะสอนให้เป็นคน ทำดีนะครับแต่ไม่มีใครที่สามารถทําดีได้ครบถ้วนหมดทุกอย่างสมบูรณ์แบบตามที่ศาสนาสอนไว้นะครับที่สําคัญเลยนะครับมาตรฐานที่เราความดีที่จะต้องทําเพื่อจะรอดได้นั้นนะคือความสมบูรณ์แบบต้องเพอร์เฟกเท่านั้นนะครับฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าหลายคนจะเป็นคนดีเป็นคนดีมากๆเลยเป็นคนดีจริงๆนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ อยู่ดีความดีที่ต้องการนั้นไม่พอเพราะความต้องการที่ความดีที่ต้องการมาตรฐานนั้นนะคือความสมบูรณ์แบบยิ่งไปกว่านั้นนะครับความดีก็คือส่วนความดีความชั่วก็ส่วนความชั่วนะครับลบล้างกันไม่ได้แล้วมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยก็ไม่สามารถจะช่วยมนุษย์ด้วยกันเองให้หลุดพ้นจากความบาปได้เหมือนกันเพราะว่าลูกหนี้คนหนึ่งนะครับไม่สามารถช่วยลูกหนี้อีกคนหนึ่งให้หลุดพ้นจากหนี้ได้อย่างไรนะครับ ลกนี่คนบาปคนหนึ่งก็ไม่สามารถช่วยคนบาปอีกคนหนึ่งให้หลุดพ้นจากความบาปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คริสต์มาสนี้มีข่าวดีครับเพราะว่าในคริสต์มาสแรกนั้นนะครับด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี่ครับพระเจ้าได้ส่งประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เนี่ยให้มาบังเกิดบนโลกนี้เพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากความผิดความบาปของเขานะครับพระองค์พี่เนี่ยได้บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกนะเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งเนี่ยพระเจ้าผู้บริสุทธิ์พระเจ้าผู้ทรงเป็นความจริงพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรักเนี่ยทรงรักมนุษย์ทุกคนนะพระองค์จึงได้ทรงประทานพระเยซูคริสต์เนี่ยพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้เข้ามาบังเกิดในโลกนี้เพื่อที่ทุกคนใครก็ตามที่เชื่อวางใจในพระองค์เนี่ยจะไม่ต้องพินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นี่แหละครับเป็นความหมายที่แท้เองแล้วก็ข่าวดีของวันคริสต์มาสนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์อย่างมากมายรักถึงแม้ว่ามนุษย์จะเป็นคนบาปรักถึงแม้ว่ามนุษย์จะไม่สมบูรณ์แบบนะครับพระองค์จึงได้ทรงประทานของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดและสมบูรณ์แบบนะครับคือพระเยซูคริสต์เนี่ยให้เข้ามาบังเกิดในโลกนี้อย่างอัศจรรย์ผ่านทางหญิงพรมจารีพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์พระองค์เป็นผู้เดียวที่ไม่มีบาปและไม่ทำบาป ฉะนั้นพระองค์จึงทรงเป็นผู้เดียวที่สามารถช่วยมนุษย์ซึ่งเป็นคนบาปเนี่ยให้รอดพ้นจากความผิดบาปได้นะครับและพระองค์ได้ทรงช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากความผิดบาปโดยการยอมสิ้นพระชนบนไม้กางเขนเพื่อชดใช้ไถ่บาปของมนุษย์แทนมนุษย์นะครับแล้วในวันที่สานะครับพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและทรงประชนอยู่มีประจักษ์ประยานที่รู้เห็นและยืนยันถึงการฟื้นคืนพระชนของพระองค์มากมาย และพระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนเลยคือใครก็ตามนะครับที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เนี่ยใครก็ตามที่ต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็เป็นพระผู้ช่วยรอดของเขานะครับผู้นั้นจะได้รับอย่างน้อย4สิ่งนะครับสิ่งแรกนะครับที่ผู้นั้นจะได้รับคือผู้นั้นก็คือพระเจ้าจะช่วยผู้นั้นเนี่ยให้รอดพ้นจากความผิดบาปทั้งสิ้นนะความบาปทั้งสิ้นในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีอนาคตก็ดีนะครับพระเจ้าจะยกโทษและอภัยให้ ผู้นั้นจะได้กลับคืนดีกับพระเจ้ากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่สองนะครับพระเจ้าจะประทานสิทธิให้ผู้นั้นเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้าจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับให้มาประทับสถิตอยู่ในชีวิตเพื่อยืนยันว่าคนนั้นเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับสิ่งที่3นะครับคนนั้นเนี่ยจะไม่ต้องหน้าแต่มีชีวิตนิรันดร์นะครับไม่ต้องไปชดใช้นี่บาปในบึงไฟนรกอีกต่อไปเพราะพระเยซูคริสต์เนี่ยได้ท่งชดใช้นี่บาปให้หมดสิ้นแล้ว ฉะนั้นเมื่อจากโลกนี้ไปคนนั้นจะได้อยู่ที่แผ่นดินสวรรค์กับพระเจ้าตลอดไปและสิ่งสุดท้ายนะครับตลอดวันเวลาที่ยังเหลืออยู่ในโลกนี้นะครับผู้นั้นจะมีสันติสุขแท้ผู้นั้นจะได้รับพระพรจากพระเจ้าผู้นั้นไม่ต้องดําเนินชีวิตเพียงลําพังพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ด้วยกับผู้นั้นตลอดไปและพระองค์สามารถช่วยเราให้ไม่เพียงแต่ช่วยเราให้พ้นจากความผิดบาปได้เท่านั้นนะพระองค์ทรงช่วยเราได้ทุกสิ่งพระองค์เป็นที่ปรึกษามหัสจร,รย์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยาม ยากลําบากและพระองค์จะทรงนําเราในการดําเนินชีวิตทุกวันในโลกนี้อย่างมีคุณค่าและมีความหมายและนี่แหละครับเป็นความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสนะครับนี่เป็นเหตุผลที่คนทั่วโลกเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ในเวลานี้นะครับมีคนมากกว่า2,000ล้านคนเนี่ยทั่วโลกนะเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสตเ์เพราะว่าในคริสต์มาสแรกนั้นนะครับด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเยซูคริสต์เนี่ยได้เสด็จมาบังเกิดบนโลกนี้ เพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากความผิดบาปของเขานะครับและในคริสต์มาสปี2022นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพระองค์ก็พร้อมจะช่วยทุกคนที่วางใจในพระองค์นะให้รอดพ้นจากความบาปจากเวรจากกรรมจากผีมารซาตานวิญญาณชั่วจากคาแช่งสาบจากความตายและบึงไฟนรกเพียงแค่คนนั้นจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และต้อนรับพระองค์ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตเป็นพระเจ้าและ ผู้ช่วยให้รอดของเขาทำน,นะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันในบ่ายวันนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งบทเพลงสุดท้ายนะครับที่พวกเรานำมาฝากทุกท่านนะครับด้วยความรักของพระเจ้าแล้วก็จากใจของพวกเราทุกคนนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าจากใจของฉันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะอธิษฐานนะครับแล้วก็ท่านใดที่ต้องการจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์นะครับท่านใดที่ต้องการจะต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับต้องการจะบุดพ้นจากความผิดความบาปได้กลับคืนดีกับพระเจ้าแต่มีชีวิตนิรันดร์นะครับให้อธิษฐานตามผมนะครับผมจะนาอธิษฐานนะครับให้อธิษฐานตามผมนะครับถ้าแต่พระเจ้าข้าพรุงยอมรับว่า ถ้าองค์เป็นคนบาปลาและช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความบาปไม่ได้องค์จึงขอเชื่อและวางใจ,งใ,จในพระเสสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว,ยยวขอบคุณพระองอค์งที่มาบังเกิดบนโลกนี้าานลนและทรงสิ้นพระชนเพื่อชดใช้และไถ่บาป ข้าพระองค์แทนข้าพระองค์และทรงฟื้นคืนพระชนข้าพระองค์ด้วยข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่และต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ตั้งแต่บัดนี้และตลอดไป อธิษฐานในพระนาม,นนามของพระเยซะูเจ้า,อ,ะะจาอาเมนสำหรับทุกท่านที่อธิษฐานตามผมเมื่อสักครู่นะครับท่านได้รับของขวัญใหญ่ที่สุดในคริสต์มาสนี้นะครับนั่นคือ พระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็สําหรับทุกๆท,ท่านเลยที่มาร่วมง,งานในบ่ายวันนี้นะครับพวกเรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆน,นะครับที่อยากจะมามอบให้เป็นของที่ระลึกกับทุกท่านนะครับทุกท่านสามารถติดต่อกับพวกเราแล้วก็ศึกษาเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่แปะอยู่ที่ของขวัญน,นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรายการจับของขวัญด้วยนะครับมอบฝังเวลาให้กับพี่นุชครับขอบคุณครับ